รีชัดเจนครับเอาละคุณอะไรฮะคุณคุณขุนเหรอฮะ คุณขุนจอมคีรีนะครับบอกนนทบุรีชัดเจนนะฮะ อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เอาละจะเริ่มแล้วฮะคู่เปิดสนามของการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยมวก ครั้งที่สี่สิบสองครับผม
ครับก็เริ่มในทีม A ก่อนนะครับ กองทัพบกจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับเป็นการเป็นการแข่งขันในประเภททีมชุดชายนะครับ ทีมชุดชาย รุ่นโอเพ่นนะครับอูดเสิร์ฟมา กอเลียเปิดได้อยู่นะครับ
โอ้โห อ๋อผมสีทองนี่กอเลียเหรอเนี่ย
อ่าใช่ครับ
โอ้ผมว่าเอ๊ะใครนะเอ๊ะ
ตอนนี้เสิร์ฟดีครับ หนุ่มยกล้นมาตอนนี้กอเลียจะชงให้เตย
ลูกนี้น่าจะลงนะเป็นแต้มของการท่าเรือนะครับ สามเท่าครับตอนนี้ กองทัพบกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟฮะโดยเจ้าบูธฮะ จะทิศคู่แก้วโอ้จี้มาที่พี่เกรียงไกรแก้วเมียนะเปิดไม่ขึ้นนะฮะ หนึ่ง สองจุ๊บอ้าวจี้มาจะริเปิดขึ้นมาครับหนุ่มยกมาให้กับพี่บีลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยนะ เป็นแต้มของกองทัพบกครับหนีไกลครับ เสิร์ฟลูกนี้ปัญญาหนุ่มเปิดครับตั้งเข้ามาพี่บีและหัวเสาโอ้เรียบร้อยเลยไรครับ
อยู่ในแคมป์ทีมชาติทั้งสามคนเลยครับตอนนี้
ใช่
ครับก็อาจจะ มีภาษีตรงที่ว่าได้มีการฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับแมตช์นี้ได้มีโอกาสได้ลง
อืม โอ้โหลูกนี้โอ้โหนี่ฮะ ก็ยอมรับจริงๆนะของกองทัพบกนะไม่ว่าเกมเอาไว้เดี๋ยวผม สนามอื่นแล้วจะหาหามุมกล้องดีๆฮะ สี่ต่อสิบสองครับยังไม่ขยับไปไหนเลยฮะ เสิร์ฟลูกนี้ ดูเกมเสิร์ฟพี่เหน่งของเราครับเก่งใจเจ้าเมียเสิร์ฟลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยไรครับเสิร์ฟได้ดีครับพลิกเน็ตนะลูกนี้
ครับกลายเป็นต่างชาติจาก เชียงราย
เชียงรายอะ
เออถึงกับกอเลียใช่ครับกอเลียที่เป็นคนเชียงรายครับ
ออกกระเด็นเป็นคนเชียงรายเหรอ อ๋อมีหน้าล่ะต้านได้หรือเปล่าครับเสิร์ฟลูกนี้จีไปบูธเปิดขึ้นมาครับหนุ่มยกมาให้พี่บีพี่บีโอ้ยไม่ฮะ กันนะ ตกไปที่ใครโอ้ลูกนี้เตยเปิดฮะ กอเลี้ยเล่นเองลูกนี้โอ้ย
ลูกนี้เตะ
สิบเอ็ดต่อสิบหกครับ เสิร์ฟลูกนี้อ้าวหนุ่มเปิดไม่ดีฮะลูกนี้ เอาละเริ่มจับทิศทางได้แล้วครับ สิบสองต่อสิบหกครับในเซตที่หนึ่งฮะทีมชุดจี้ไปที่หนุ่มเปิดขึ้นมาครับ ตั้งสวยๆพี่บีลูกนี้ฟาดลงไปเรียบร้อยเรไรครับ เป็นแต้มของกองทัพบกครับขยับไปเป็นสิบสองต่อสิบเจ็ดครับ ที่อีกครั้งนี่พี่ดิวอยากจะมาล้างแค้นและ เกมเสิร์ฟจะเป็นของกองทัพบกครับเสิร์ฟลูกนี้ปั่นหยอดฮะ เตยตั้งขึ้นมาฮะยกมาให้ครั้งหนึ่งเตยลูกนี้เรียบร้อยเลยไรครับ เป็นแต้มของการท่าเรือ มีการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั่วประเทศนะครับยกเว้นกรุงเทพ พกแมสมานะไม่มีแมสเขาไม่ให้เข้านะครับผม โอ้โหเสิร์ฟนี้หนุ่มยังแกะเข้ามาได้ครับตั้งให้พี่บีลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยไรครับ โอ้โหเป็นไงพี่แกะลูกออกมาได้
ตอนนี้สิบสี่ต่อยี่สิบ การท่าเรือได้เสิร์ฟเสิร์ฟไปอนุวัฒน์เปิดได้ยศวัฒน์ชง จบที่อนุวัฒน์ชัยชนะ
โอ้โห
จบการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับทีมกองทัพบกนะชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่
อืม
นะครับ
ก็สบายสบาย
ก็ ก็พักสองนาทีที่ละครกินน้ำกินท่าแล้วก็ลงมาลุยในเซตที่สองต่อนะครับ
อ่าช่วงพักสองนาทีเรามาดูวิเคราะห์กันครับพี่ ซึ่ง ประเภทตะกร้อชิงถ้วยมอกครั้งที่สี่สิบสอง ก็มีหมดสี่อีเวนต์ด้วยกันนะครับประกอบด้วยทีมชุดชาย
เราต้องให้นักตะกร้อทีมชาติไทยออกมารับใช้สโมสรนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีของแฟนๆตะกร้อนะพี่สาคร
อืม ครับครับผม
ก็
เออ
เริ่มในเซตที่สองการท่าเรือจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ ก็ลองดูว่าการท่าเรือจะปรับเกมสู้กับกองทัพบกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้เสิร์ฟมาบูธเปิดได้หนุ่มยก แล้วเกียง พรชัยเขาแก้วไม่ได้ลงทีมนี้น่าจะวางไว้ในประมาณทีม B นะครับสำหรับทีมกองทัพบก
พี่ปุ้ยเหรอจริงๆก็คือในนัด
ของทีม
สองทีมชนะแล้วก็คือจบ
จบใช่ครับ
โอ้โห
ทีมชาติสองคนด้วยซ้ำนะครับพรชัยเข้าแก้วกับโทนี่นะครับ โอ้เรื่องนี้เตยก็ยังเตะไม่ผ่านบล็อกอนุวัฒน์ชัยชนะนะครับอันนี้
หนึ่งต่อหกครับ เอาครับเปิดเข่าได้เยอะลูกนี้ล้นครับ ตั้งขึ้นมากอเรียลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยเลยไรครับสูสีกันจริงๆฮะ ไม่ใช่แข่งแล้วเตะหาเตะหายไม่ใช่ เอาละโอ้โหยังแก้มาดีฮะ นี่ฮะโอ้โหพี่บีของเราครับโอ้โห แต่ลูกนี้ เตยซัมติงนี่ ฟาดท่วมบล็อกนะ
ตำรวจกำลังพบกับ กองทัพเรือฮอนด้าอีกหนึ่งสนามนะครับ
โอ้โห เอาร้อนนะ โอ้โหเรื่องนี้ฟาดไม่ยั้งครับกอเรีย หกต่อห้า เสิร์ฟลูกนี้กอเรียเปิดขึ้นมาครับตั้งขึ้นมาให้กับเตยสับติงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยไรครับ เก้าต่อหกครับ บูดเสิร์ฟลูกนี้ เตยตั้งขึ้นมากอเรียฟาดลงมาโอ้ยติดบล็อกพี่บีฮะอนุวัฒน์ชัยชนะครับ
สโมสรยักษ์ใหญ่ดึงตัวเข้าร่วมสังกัดได้พี่สาคร
อืม ใช่ เอาโอ้ยเอา เหยียบลูกนี้โอ้โหลูกนี้ดูสิ ทำอะไรกองทัพบกไม่ได้เลยฮะ อ้าวเปิดไม่ได้ฮะตอนนี้ โอ้โหที่ไหนนะซีเกมที่
มาเลเซียครับ
มาเลเซียไม่ได้ผมไม่ได้ไปมาเลเซีย มีใครบ้างโอ้ยลูกนี้ ยกมาฮะลูกนี้เต๋อลูกนี้โอ้ย จับได้ครับโอ้ยยังไงฮะลูกนี้โอ้ยอ้าวยังไม่ตายครับโอ้ย โอ้สุดๆไปเลยฮะลูกนี้ต้องยอมเลยฮะลูกนี้ยอมแล้วจ้า หน้ามืดหรือเปล่า เอาละอุ้ย ฝั่งนี้ก็มืดเหมือนกันครับพี่บีของเราครับอนุวัฒน์ชัยชนะครับ สิบเจ็ดต่อสิบแปดครับ กองทัพบกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับพี่บีโยนให้กับจันทริกุแก้วเสิร์ฟลูกนี้โอ้ย ลูกนี้แบบยังไงพี่โจโอ้ ยี่สิบต่อสิบเก้าครับหยอดลูกนี้ ตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเตยสับติงครึ่งนี้ฟาดลง วิ่งไม่รับไม่ทันนะฮะ เป็นแต้มของการท่าเรือครับตีเสมอครับยี่สิบเท่า เออสองลูกนี้เสิร์ฟลูกนี้จีบุยเปิดศีรษะได้ดีฮะหนุ่มยกมาพี่บีฟาดลงไปเรียบร้อยเรไรครับ
ตัวชงสามารถชงได้ง่าย
มา ใช่นั่นแหละฮะ ยี่สิบเท่าเอาครับกอเรียเปิดขึ้นมาฮะตั้งขึ้นมาฮะกับเตยสับติงเลยสับติงลูกนี้เอาฮะติดบล็อกโอ้โห วิ่งไปรับลูกไม่ทันครับกอเรีย โอ้โหเป็นแต้มกองทัพบกครับตอนนี้ เป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วตอนนี้ อุ้ยเอางัดขึ้นมา โอ้ยเอาละแกะทำหรือเปล่าโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้ต้องยอมรับพี่บีจริงๆฮะตรงนี้ ก็ถือว่าในเซตที่สองเป็นของ
ก็บอก
กองทัพบกเอาชนะไปยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดครับในทีม A ครับ
ก็ถือว่าในเซตที่สองเล่นกันสนุกมากครับพี่สาครถ้าเป็นภาษา เอ่อ เป็นแฟนตะกร้อก็เกือบพลิกเกือบพลิกในเซตที่สองเอ่อเกือบพลิกนะครับเพราะว่าจากดูจากรายชื่อแล้ว
ภาษา เกือบพลิกเกือบพลิกใช่ไหม ขึ้นจะขึ้นเฮงๆรวยๆนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของนักตะกร้อที่ประสบความสำเร็จในด้านกีฬาแล้วก็ ด้านอาชีพเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องห่วงละนะครับเนาะมีเป็นทั้งผู้หมวดใช่ไหมครับ
ใช่ อืม
อืมแล้วก็มี ธุรกิจถือว่า ยั่งยืนอ่ะพี่สาครนะครับ
ยังยืนแล้วตอนนี้ก็เอาง่ายๆสบายๆแล้วพี่ปุ้ยอย่างเรานะฮะ
เกิด ถ้วยนี้ฝีมือ เข้าตาผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีการเก็บตัวอยู่ที่คลองสองคลองหลวงปทุมธานีนะครับสำหรับ ปรีชาคฤหัสถ์แล้วก็อัศดินวงโยธา ชุดแรกก็จะเป็นกองทัพบกได้เสิร์ฟก่อนนะครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โหดูดิโอ้โหอย่างกับยิมนาสติกเลยฮะโอ้โหเจ้าห่าน
เรือเสิร์ฟหนึ่งต่อสาม
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ ชุดที่สองของกองทัพบกเสิร์ฟโดยทัพรถถังเสิร์ฟ ลูกนี้ปรีชาคฤหัสถ์ กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศที่จะคว้าอีกถ้วยหนึ่งซึ่งตอนนี้ เกมเสิร์ฟเนี่ย
ครับ
ที่มียาวเนี่ยถ้าเกิด แล้วดีตัวทำเจ้าภูตะวันโถพาเข้ามาอยู่นะ ก็ต้องวัดกันนะฮะ
ครับ
ต้องรอลุ้นว่าระหว่างทอกับทบ
ซ้ายสั่งตายกับยาวปืนใหญ่ทำงานได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสชนะได้
อ่า ใช่ก็คือเกมเสิร์ฟนะถ้าเกมครั้งที่หนึ่งจนถึงพศสองพันร้อย สี่สิบเอ๊ะ สอง
นั้นเลยล่ะก็น่าจะมีทั้งอนุศักดิ์เหลืองเดชานุรักษ์พานุชิตแก้วน้อยวรพจน์ทองใส
อืม อ๋อ อ๋อใช่ใช่นะอืมอรวัฒน์ทองใสใช่ไหมเอ่อพานุวงศ์สาทุม
นะครับสำหรับ น่าจะเป็นปีนั้น
นะอ่ะรู้สึกว่าเขามีชื่อในนี้ด้วยนะในทีมซีแล้วก็อีกคนหนึ่งธนพลเส้นนนท์ น้องเมฆไม่ได้ดูโอ้โหหยอดได้เนียนจริงๆอ่ะพี่ โอ้ยจีพีท็อปเปิดขึ้นได้พี่โน้ตตั้งขึ้นมาให้กับเจ้ากล้วยทุบโลกตัวนี้โอ้ยทันหรือเปล่าพี่แมนโอ้โห แปดต่อสิบห้าครับเปิดศีรษะขึ้นมาครับเจ้ากล้วยตั้งขึ้นมาครับเจ้ากล้วยลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเรไรครับ โอ้โหเอาละแมนยกขึ้นมาเจ้าหาลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ฝังเลยอ่ะโอ้โหเตะอัดแชมป์ได้นะ กองทัพบก ฝีมือ โอ้เรียบร้อยเรียไรครับ
ครับก็จบการแข่งขันในเซตที่หนึ่งของทีม B นะครับกองทัพบกชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อสิบครับ ก็
โอ้ขาดเหมือนกันนะ
ถือว่าการขึ้นลูกแรกของการท่าเรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้แต้มค่อนข้างที่จะห่างนะครับ
ก็คือ เรือโดน ปืนใหญ่ยิงอ่ะ
ครับเริ่มในเซตที่สอง ของทีม B นะครับ
อ้าว แฟนกับพี่โจบอกว่าตอนนี้เขาเคยเห็นพี่เล่นตอนหนุ่มๆด้วยนะ อ่าพี่โจเนี่ยคนเนี้ยคุณอะไรเนี่ย คุณวิรัต อ่า โอ้เป็นไงลูก โอ้โห กองทัพบกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับพี่โน้ตโยนให้กับทัพรถถังลูกนี้โอ้เสิร์ฟดีฮะ
ตรงนี้หยอดมา
เหมือนพี่โน้ตรู้เลยนะว่าลูกนี้เจ้าปุรเชษฐ์ยอดแสนจะหยอด
หกต่อสาม โอ้โห
โอ้ อย่างนี้เข้าช่องไหม ครับเสิร์ฟลูกนี้จีปุรเชษฐ์เปิดขึ้นมาครับตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหลูกนี้
ของรัศเดชเมื่อกี้เป็นผลนะเมื่อกี้
เอาละฮะยังแก้แล้วโอ้โห แก้ไม่ทันนะฮะ อุ้ยเดียว เอาละเพิ่งเห็นแล้วลูกหยอด นี่ฮะแม่ พิชิตจะชนะได้หรือเปล่าอ้าวที่ไปที่เจ้าห่านเปิดเข่าแตกครับ โอกาสเสียเยอะใช่ไหมถ้าเปิดแบบนี้
ครับเพราะว่ามันไม่ไม่ได้ไม่
จังหวะการที่
มันจะไม่โดนหน้าผา
ยืน อืม
นะครับมันโดนเหลี่ยม
โอ้โหพี่น็อตโอ้ยไม่เสี่ยงฮะอย่างนี้
โอ้
สิบสองต่อเก้าครับกองทัพบกนำอยู่ฮะ เสิร์ฟลูกแรกครับโอ้นี่ นี่ลูกอย่างนี้นะ
โอ้ถือว่าทำให้คู่ต่อสู้นะ
อ่านลำบากเล่นลำบากใช่ไหมอ่า
ลำบากครับลำบาก ก็คือถ้าเสิร์ฟ บางที ลูกแรงๆนะคู่ต่อสู้รับได้
อ่า
ลูกนี้จะเป็นลูกทำลายจังหวะการเปิดได้
ใช่
ครับ
แล้วถ้าเกิดเล่นแบบนี้ทุกครั้ง
พอรุ่นใหม่ๆถ้าการเล่นต้องมีหลากหลายอย่างน้อยสองรูปแบบขึ้นไปนะครับผมว่าน่าน่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับ
ครับ เอาละลูกนี้ผ่าน โอ้โห โอ้บล็อกดีแต่บล็อกออกนะครับ
ด้วยนะพี่สาครนะครับ
อ่าใช่ถูกต้อง เห็นไหมโอ้โห
โอ้โหมาอีกแล้วนะครับ
อย่างนี้โอกาสที่จะ
โอ้ ท่าเรือ
โอ้โห
อืม
นี่ฮะ สิบสองต่อสิบแปดเสิร์ฟลูกนี้ น็อตยกมาให้กล้วยลูกนี้เรียบร้อยเลยไรครับ ครับในสายบีนะฮะ
โอ้โห โอ้สุดท้ายก็จบที่รัฐเดชน้อยเจริญนะหรือว่าท็อปรถถังสรุปการแข่งขันในเซตที่สองกองทัพบกชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า จบการแข่งขันกองทัพบกชนะการท่าเรือ สองต่อศูนย์ ทีมครับพี่สาคร
เอาละฮะก็ถือว่ากองทัพบกในชุดนี้นะครับซึ่ง
อ๋อ
พี่ปุ้ยก็ไม่ได้ลง
ครับ
นะลงมาแน่นอนฮะลงมาสัมผัสมือ
ครับโทนี่ก็ยังไม่ได้ลง
อ๋อเดี๋ยว ถือว่าในนัดนี้ไม่มีการสัมผัสมือแล้ว
อ๋อ